นมัสการ
<laughs> ตาหายแล้วเหรอ
อ้าวโควิดโควิดโควิด
ตาหายแล้วเหรอ
Social distance.
Social distance กักบริเวณ สิบสี่ วันไหนจะอ้วน
<laughs>
เสียสนิทเอาอาหารมาให้ แล้วก็เมื่อเช้าไม่ทราบใครเอาผักมาเต็มเลยค่ะ
เจริญธรรมครับ
ตาหายแล้วเหรอ
ตาดีขึ้นเยอะเลยค่ะ กำลังใจดีค่ะ
อือหือ Your eye
ขนของมาที่ นี่
โอเค
Ah, this one.
ทราบว่า
It's improving, improving. You know what happened when I was receiving the, the Tangmo and others,
Social distance แตงไทยแตงไทย
อ๋อ
and then there was a little, a little
รับแตงโม
แตงไทยค่ะแตงไทย
bit uh, sand or soil.
โอ้ยแสดงว่า แสดงว่าบริเลนใน
It came to my
รักบี้มา
อ่า
eye when,
ไม่ไม่ใช่
when I,
ค่ะ
when the ball came high, then it
ดินค่ะ
กันนั่นแหละ
came to my eye.
แตงโมก็คือลูกลูกลูกรักบี้
แตงโม แตงโมกระแทก
And no, no
ตา
ไม่ใช่ค่ะ
problem, but in the next morning,
โอ้
doctor said there is a cut in my eye, but I had wrapped it when sleeping at night time.
อ่า อ๋อ
อืม
And, and, uh, then that we, we rushed there. Now we are in quarantine.
No COVID but watermelon effect.
แตงแตงไทยค่ะ ดินมันเข้าตาค่ะเพราะว่าโยนสูง
ใช่
ดินก็เลยเข้าตาค่ะ
ที่ไปนอน นอนขยี้
แต่ถ้าโยนต่ำหน่อยนะดินก็ไม่เข้า
อ๋อ
แต่เขาพูดเรื่องวิบาก
ไม่ไร
ใครเขาโยนกันก็ไม่เป็นไร
วันหลังใส่แว่นตาไปด้วย
ใช่ค่ะ ก็เขียนลงในไลน์ว่าให้ใส่แว่นตาไปเผื่อฟ
There is very, very good service in the hospital.
ลุกค่ะ
Excellent.
โอ้ โรง พยาบาลบริการดี
The, the eye, eye doctor is, uh, is a real professional.
โอ้
And they are operating now also
หอย
กับพ่อครูค่ะ
to, to cut, uh, to operate cataracts there.
อ่า
Seven patients every day, cataracts, cataracts operation in the hospital.
ผ่าตัดตาเจ็ดคนทุกวันค่ะ แล้วหมอบอกว่า don't worry แกก็เลย
Yeah.
แกก็เลยร้องเพลงเลกเก้ให้หมอฟัง Don't worry be happy แล้ว
Yeah, Bob, Bob Marley song, you know that. Uh,
<laughs> ร้องเพลงให้หมอฟัง
don't worry, be happy. This, this is the actual mu-, music now for these days.
ไอ้ แมสเล็กไปนั่นเลย
You are always in the good mood.
ก็มีหนวดช่วยลอง
หลังคามันลอกคราบแล้วนั่นน่ะ
เออ หลังคามันลอกคราบ
ทำตั้งแต่ชั้นสามรูดลงไปถึงศาลาบางทำเลย ให้ทำที่โหน
เอาสารปะ
สำหรับเส้นทางนี้ทำค่ะ
ป่าฟ้านวลโดยเฉพาะ
เขาบอกว่าเส้นทางนี้เหมาะสำหรับครอบครัวและสั่งสามบานเท่านั้น
วันนี้ไปอยู่บ้านไหน
โอ้นี่นะออกลูกเต็มเลยเนี่ยครับเนี่ย
เอ้ยลูกต้นเล็กนิดเดียวทำไมมันลูกเยอะอย่างงี้ ต้นนิดเดียวเองอะลูกเยอะไปหมดเลย
โอ้พริกเขาถอนต้นมีลูกมาเสียบครับ
เออมันก็
โอ้มีรู
เหี่ยวที่ไม่ใช่ดอกต้นมันจริง ต้นจริงมัน
โอ้ตะก้งงาม
ต้นอะไรมันก็งามทั้งนั้น งามดอกงามใบ งามหมด ที่นี่
งามพิมพ์พุทธ
<laughs> งามพิมพ์พุทธเลย
งาม โอ้นี่มันปุ๋ยไอ้สนมนี่นานี่ สนมมากองไว้เนี่ย
เออ
แทบจะทุกบ้านต้องมีมะเขือมีพริก มีพริกมีมะเขือ ของชอบทุกครอบครัว
พริกมะเขือข่าตะไคร้ ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด
มีชิงช้าด้วย
เอาไม่นั่งชิงช้าเลยครับ
อุ่นซ่าอุ่นซ่า
ไม้อย่างดีเลยนะครับโอ้โหหนาปึกเลย
บ้านคนสวนบุญ
แตงกวย
ยังพูดแบบเล็กๆไงเออ
ปักเป็ด
อันนี้ขาดน้ำอันนี้นี่ไม่มีใครเปิดน้ำเลยนี่แห้งเลยเนี่ย
อืม
ฮะ นางงาม ภูเขานี่ไม่มีน้ำเลยภูเขาเนี่ย
ตัวหินสไลด์หรือเปล่าครับ
ฮะ
ไม่มีคนติดให้
ภูเขานี่ไม่มีน้ำเลยอ่ะ
ภูเขาแห้งแล้ง
โอ้นี่ครอบครองอยู่คนเดียวเนี่ยเนี่ยหลายหลังเนี่ยมีคนเดียวเป็นเจ้าของ นอกนั้นเขาหนีหมด
ไปไหนไม่ได้ มันไปไหนไม่ได้นะ
เออ เลยจะเป็น
โอ้โหหญ้าเขียวน่านั่งเลยนะเนี่ย โอ้โห
บ้านยายส้ม
ครอบครองพื้นที่ทั้งหมดเลยเนี่ย
โอ้นี่หญ้าเขียวน่านั่งเลยเนี่ยโอ้โห
นอนเลยครับ
คันครับกระต่ายยาก
มันชุ่มน้ำเขารดน้ำกัน
และ
โอ้โห
เขาไม่มาตั้งนานนะ
เจ้าของบ้านก็ตกใจนะเอ้าพอครูมานั่งอยู่แล้วไม่มีใครต้อนรับ
มันนั่งอยู่เนี่ยตอนแรกน้ำท่วมตายหมดนะเหลือไม่เห็นเลยนะ
ต้นข้างหน้านี่ต้นอะไร
อยู่ๆก็ขึ้น
ต้นไหน
ไหนมอน
ขึ้นขึ้นขึ้น
มอนมอน
มอน
หม่อน
นี่ทั้งสองต้นนะมอน
ใบมัน คล้ายๆใบโพธิ์
หม่อน
มอนยม
มะยม
เทียน
เทียน
ไอ้นี่อะไรตาโก้งแดงเหรอ ไม่ใช่ไอ
ปัก้เป็ด
ไม่ใช่เออใช่
วอเตอร์เกรส
วอเตอร์เกรส
มันเปลี่ยนสีได้นะคะต้นไม้มัน
เป็นสีได้อ๋อต้นไม้เปลี่ยนสีได้เด้อ
มันกิ้งก่า
เป็นจิ้งจกด้วยเหรอ
เปลี่ยนดอกเป็นสีเขียวเลยบอก
โอ้ เป็นจิ้งจกเลยเหรอเปลี่ยนสีได้อ๋อต้นไม้เป็น
โอ้โหสีจัดดี
จิ้งจกได้ด้วย
ไปเที่ยวเกาะไหมครับ มีเกาะให้เที่ยวนะ ตอนนี้เกาะโน้นก็ได้เกาะนี้ก็ได้
ยนตะวันแววฟ้าโอ้โห ยนตะวัน
นี่ไม่มีใครสนใจเลยนี่ตำนินนี่
โหดูตาลดิมีลูกเต็มเลยอ่ะ
โน่นน่ะตาลก็เต็มเลยนะ
โอ้จริงๆด้วย แม่เนี่ยดูที่เนี่ยดินเหนียวไม่ไหม เออทำไมดินเหนียวไม่มาสนใจต้นนี้มั่ง
มาไม่
โอ้โห
ดินเหนียวหาเงินเลี้ยงเมีย
โอ้โห
เจ้าตัวเขา กลับบ้านแล้ว
โอ้โหบ้านสามใบเถา
อากาศ
ขึ้นไม่ทันนี่แก่หมดแล้ว
เออไอ้คนอยู่นี่คนติดเกาะนี่เนี่ย
ติด
ติดอยู่ในเกาะนี่นะ
โอ้นึ่งข้าวเหนียวเลย
นี่เจ้าของพื้นที่ค่ะ
ล็อกโครงข้าว
อ้าวนึ่งเหนียวปิ้งมัน
ปิ้งมัน
มันค่ะ
นี่
โอ้โหนึ่งเหนียวปิ้งมัน
นี่นี่ นี่นึ่งเหนียวปิ้งมัน
วันนี้ทีมทำอาหารสูตรไทยลั่นค่ะเขาบอกว่าต้านไวรัสได้
นั่น
นั่นนะ
มีครกอีก
มีอะไรก็มีคนกิน
อ่าครกครกตำอะไรนะเนี่ย
ตำมะพร้าวใส่ข่าค่ะเพราะท่าน
ตำมะพร้าวใส่ข่า
ค่ะ
ตลก
คั่ว
ตำยังไงตำมะพร้าวใส่ข่า
มะพร้าวไอ้นั่นนะ ทำแบบเป็นชิ้นเล็กๆ
เนี่ยมะพร้าวเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะมันขูดไม่ได้มันคือมันแตกก่อน
โอ้
มะพร้าว
นี่ตะขาคาอยู่นี่ค่ะ
ค่ะค่ะขาเหี่ยวหมดแล้วค่ะ
ทำไมมันไม่ค่อยเต็งเลยไอ้ขา
ไม่ได้น้ำขาดน้ำไม่ลดน้ำ
มีเนี่ยมีสะพานเข้ามาหมดเลยเนี่ย
ทานข้าวออก
นี่ก็สะพานเข้านี่ก็สะพานเข้า
คนติดเกาะ
สะพานเสีย ดีว่าสะพานไม่เสียเลยใช้ต่อ
โอ้ต้นนี้ ดูดิฝั่งนี้ครับ
กระเทยเหมือนกันนี่กระเทย
เลยครับ
เนี่ยมีทั้งดอกทั้งลูก
โอ้ดู ดู
อันนี้หาลูกไม่เจอเลย ไม่มีลูกอันนี้
เก็บไปหมดแล้วมั้ง
กินยอดมันก็ได้
อืม
ไม่มีลูกกินยอด
สมกตื่นยัง บอกน้ำข้าว
ยังไม่แปดโมงเช้าตื่นเหรอ
อ้าวน้ำข้าวตื่นแล้ว
ฮะ ยังไม่แปดโมงเช้าตื่นเหรอ
แปดแล้วเขาลงกัน
ต้องรอตะวัน ส่อง
อ้าวนั่นแตงเนี่ยเอาไปได้เลยนะนะหน้าบ้านเลยนะแตง
มาเลี้ยงไม่ให้เลยนะ
ส่งอาหารให้ใครครับเนี่ย
เออมันเลี้ยงไว้ตรงเนี้ย
เออ
อันนี้เสร็จเลยมาไม่ได้เลยบ้านนี้
มาเลเซียกักไว้
อยู่ดีไม่ว่าดี
ชีวิตมันต้องมีรสชาติ
แสดงมันไม่เห็นคนไทยอยู่ในสายตาเลยนั่นไปมาเลเซีย
สัจจังอมตะวาจา
เอาไปไหนมา
เวียม
ไปส่งอาหารคนไม่สบาย ที่ไหน อ๋อ
อ๋อ
แม่เพิ่มเป็นงูสวัสด์
งูสวัสด์
ใครนะ
แม่เพิ่มเป็นงูสวัสด์
งูสวัสด์
นี่ออกดอกนี่
นี่ก็ออกดอกเนี่ยครับเนี่ยเหลืองนี่ก็ออกดอก
อืม
เจ้าของบ้านมากวาดเก็บ
มันปลานี่ก็ออกดอก แต่ว่าออกดอกน้อยอยู่
ดอกมันปลามันหอมหอมตอนเย็น
ต้นอะไรก็เป็น
โอ้เนี่ยนะ
โอ้ย
ลูกๆเลยเต็มเลย
ลูกเต็มเลย
ลูกอะไรเนี่ยกระโดนเหรอเนี่ย
ลูกกระโดนเหม็น
ลูกกระโดนเต็มไปหมดเลย
ลูกกระโดนเหม็น
ลูกดกอ่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้กินก็ไม่ได้ ลูกกระโดน
ลูกกะโดน
อ่า
ลูกดกนะเนี่ย
แต่มันเป็นเป็นต้นแข็งแรงนะเนี่ย
อ้าวอ๋อย
อ๋อรู้แล้วว่าทำไมชื่อกระโดน มันร่วงใส่คนแล้วกะโดนกะโดน
<laughs> กะโดนเลยนะ
ใช้ประโยชน์ไม่ได้
อ้าว
เอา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 วิ่งเลยวิ่งเลย
ทำให้บ้านร่มนะ
วิ่งบ้างค่ะ
อ้าววิ่งเลยวิ่งเลย
แล้วมาดักรออย่างนี้
ค่ะ
วิ่งมาดักรออย่างนี้พอดี
ใช่
ได้ยินเสียงแจ๋วแจ๋วไปครัวนะ ไปเอาจากบ้านมาอุปกรณ์
ติมตื่นหรือยังอ่ะ
ค่ะ
ติมตื่นหรือยังอ่ะ
ตื่นแล้วค่ะ
แล้ว โอ้นี่ฝักไอ้คูณเอามาทิ้งใต้ต้นนี่เต็มเลย
ฝักคูณที่ไหนฝัก
เออฝัก
ไอ้นั่น
จำฉา
ทำชา
เจ้า กระบวย ใสเสมอ
รวย ใส
แม้นมาลัย <laughs> ไปไหนไม่รอด
ขาดไปหนึ่งมันปกติมีคู่อีกคน
โอ้ยออกเลยยังเนี่ยดอกกันเกาเนี่ยกินดอกกันเกาเนี่ย เอาดอกกันเกาออกดอกแล้ว
มันเย็นมันหอมเย็น
เนี่ย
ตอนเย็นมันถึงจะหอมกันเกาอ่ะ
เนี่ย นี่นี่ออกดอกแล้วนี่
มีกลิ่นนะ
เออ มี
กินแล้วมีกลิ่นแล้ว
มีกลิ่นแล้ว
มี
กลิ่นแรง
ดอกไม้สมานฉันท์ หินไม่ต้องขนก็มาได้
ปั้นเอาเลยดิไม่ต้องขนหรอก
เขาทำ texture ได้เหมือนหิน มันไม่ด้านด้านมันไม่เหมือนมันมันที่อื่นเขาทำแล้วมัน texture มันยังไงมันเลี่ยนๆมันดูแล้ว เฮ้ยมันของปลอมไอ้นี่ทำแล้วมันเหมือน
เหมือนของจริงอ่ะ
อ่า
ต้องต้องมีรอยนั่นด้วยครับรอยแบ็คแบ็คโฮ
อ่า <laughs>
รอยแบ็คโฮตก
แล้วมันโชว์จกมันนะ
เนี่ยกันเก่าออกดอก
อืม
กันเก่าออกดอก
น่านทวงแล้ว
ฟังไม่รู้เรื่องเลย เพลงนี้ นี่แต่ก่อนมันเป็นน้ำขัง เขาเอาปูนมา <laughs> ปิด
<laughs> ปิดหมดเลย
เป็นที่นั่งแทน
อย่างงั้นมันก็ขังไอ้ยุงที่ไปยุงไข่เอาปลา
มันก็กลายเป็นตอไม้นะ โอ้มะม่วงหล่นตกใส่หัวเนี่ย
กะโดน แต่ไม่โดน
ตกกระเป๋าทางยองโงน
ทางทุบ
<laughs>
มันชี้ชวนให้กินขนาดนี้
มันหล่นมาให้กินยังไม่กินเลยอ่ะ
พอเดินเดินไปหล่นมาใส่ปากปั๊บ
ปากแตกปากแตกเลย
เฮ้ย
ถ้าเป็นสัตว์แล้วมันก็หนีเลยใช่ไหม อันนี้เป็นพืชมันร่วง
มีรถไฟฟ้า เปิดไฟด้วย
เก็บพริกค่ะพ่อ
เออ
เก็บพริก
สุกเยอะมากเลยไม่มีใคร
ไฟหน้าไม่ปิดนะ
เก็บไม่ทัน
โอ้แปรงสีฟันทั้งสี่อันนะ
แสดงว่าขี้ฟันเยอะ ขี้ฟันเยอะต้องใช้แปรงสี่แปรง
สาธุสาธุ
อ้าว
แปดหมื่นโอ้โห สหรัฐ
อีกหน่อยก็เป็น
ส่วนจีนก็อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ คน เสียชีวิต สามพันสองร้อยเก้าสิบ
โอ้เสียชีวิตสามพันกว่าแล้ว
ที่ตามมาจากคืออิตาลีสเปนเยอรมันอิหร่านฝรั่งเศส
สเปนแซงแล้ว
คุณสมสมัยนันตโภคค่ะบอกว่ากราบนมัสการค่ะอยู่ห่างๆด้วยความห่วงใยเป็นกำลังใจให้ทุกกับทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบในภารกิจใหญ่นี้ทุกท่านค่ะ ก็ฟิลิปปินส์ก็รายงานผู้เสียชีวิตมาบอกว่ายอดเสียชีวิตจากโรคโคโรนา
โอ้นี่โดนบล็อกเลยนี่ต้นเนี้ย แต่มันยังมีดิน
เบ่งมันเบ่งตัวเอง
มันมีดินมันมีดิน รอบๆดินขยายได้
แปลงนี้หรือเปล่า จะลงทุนหรือเปล่า
โอ้ยสี่หม้อเนี่ย
นึ่งข้าวเหนียวกันเหรอ
สี่หม้อ
โอเคโอเค
ลวกผักลวกผัก
เฮ้ยคนนึกซื้อตัวบ่ออกเฮ้ยคนนึกซื้อตัวบ่ออก
อีหลีสิอีหลีบอก
นึกนึกเป็นนึกเป็นมือมาเลยว่าสมมติว่า ซื้ออย่างว่า
ฮะ ขาแป้วเราจะ ขาแป้วนานแล้ว เอ้า นี่ก็มีเห็ดฟางให้ทำทุกวันเลยเนาะ
เราปลูกเองนะครับเนี่ย เห็ดฟางเราเอง แม่ปลา ทำอะไรกินวันนี้
โอ้ได้โชว์ออฟเลยค่ะ
โอ้ครอบครัวไม่ชี้ครอบครัวเหรอ
ค่ะ จะได้จิตว่างๆมั่งครับ
<laughs>
มันอยู่กับผักแล้วมันเย็นดีค่ะ
ออกไปซื้ออะไรไม่ได้ตอนนี้
สุขภาพดีนะคะ
ฮะ
สุขภาพแข็งแรง
ได้ใช้ได้
คิดถึงนะเมืองไทยไหมคะเนี่ยกลับมาได้แล้วมั้ง
ไม่ได้ตอนนี้ถูกบล็อกทั้งนั้นนะกลับไปไหนมาไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ต้มยำต้มยำเหรอ
ต้มยำ เขา
ถั่วงอก
ต้ม ต้มยำไก่นี่ต้มยำเห็ดเนาะ
ผัดผักโขม ถั่วงอก
มีข่าวอยากว่าไปหนู
เรื่องอะไร
อะไร
เขาถึงเวลาตักอาหารไม่มาตักก็ไปตามนอนแข็งอยู่ในห้อง
ใคร
อะไรชื่อตัวเล็กๆที่อยู่โรงพิมพ์มาค่ะ เดี๋ยวก็คงโทรมาบอก
ใครตัวเล็กๆอยู่โรงพิมพ์
ยาวๆหน่อย
หน้าแหลมแหลม
ดิน
ดินดินเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ติดดิน
เป็นไร
กระเดื่องดินเหรอ
กระเดื่องดินมั้ง
โอ้อะไรดินดินนี่แหละ
เออตัวเล็กๆของ
อ๋อกระเดื่องดิน
กระเดื่องดินยังไม่ น่าจะใช่นะเพราะมันเพิ่งส่ง ก็เมื่อวานก็ยังคุยกับจูนอยู่เลย
เป็นไรครับ
แล้วมาออกข่าวอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้นี้
เขาเป็นอะไร
นอนแผ่หมดสติหมด
หมดแรง
นอนอยู่ในห้อง
ใจ
นอนหมดสติหมดแรงเหรอ
อ๋อเหรอ โอ้ยตามโอ้โหขนาดตามปตึงๆเลยเหรอ
ที่สันติเหรอ
แข็งแล้วเหรอ
ก็ตายแล้ว
อ๋อ กระเดื่องดินน่ะอ๋อ
ชมสถานที่เหรอคะ
ฮะ
ชมอาหารและสถานที่คะ มาชมเรื่องอาหารและสถานที่คะ
ดูหมดแหละ
ชมหมดทุกอย่าง
ชมหมดแล้วค่ะ
อ่ะเห็นอะไรก็ชมหมด
โอ้เยอะมากเลยอ่ะอากาศ
เยอะสิที่นี่จะไปอะไรจะอดอยาก เยอะทั้งนั้นจะเอาอะไรอ่ะ เอาหญ้ายังมีเลยถอนให้ได้ทุกวัน อยากได้ไหมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยตามดูดิว่าพาไปในใครอ่ะแข็งแข็งอ่ะ
บอกก็เดืองดินบอกนอนแข็งตายอยู่ในโรงพิมพ์
ฮะใครนะคะ
ลองตามดูดิว่า
บอก
ที่ไหนคะ
ไปอยู่ฟ้าภัยอ่ะ
อยู่ฟ้าภัยฟ้าภัย
เอา
ใคร มีใครเป็นอะไรอยู่ฟ้าภัยลองถามดิ
ใครให้ข่าวคะเนี่ย
โอ้ยบอกโควิดหรือเปล่าดิเหรอ
ขวัญเรา เออขวัญเราให้ข่าว fake news หรือเปล่า
เฟก
fake news หรือเปล่า
ก็ตัดผมใหม่
ตอนนี้ต้องตักอาหารไปให้ยายยายค่ะ
ทรงผมเท่มากเลยทรงผมกะลา
ผมใหม่รอ
ยายบัวพรโดนกักตัวเจ็ดวัน
ที่ไหน
ที่บ้าน ยายแจ้วต้องตักกับข้าวไปให้เจ็ดวัน
อ๋อไปออกมาไปไหนมาเหรอ
ลูกเรียกลูกมาหาแล้วก็เข้าไปในบ้าน
แรงนี่ให้กินกันเป็นลูกๆเลยเหรอเนี่ย
ยกไปคนละลูก
โอ้ยคนละลูกไม่พอ ถ้าใครยกลูกหนึ่งปรับต้องยกมากกว่าลูกหนึ่ง
เราขอยกย่องความดีของคุณแล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะบอกว่าคนไทยไม่เคยทิ้งกันค่ะแล้วก็ติดแฮชแท็กว่านี่แหละน้ำใจ
อืม ยังของทิ้งของขว้าง
เผยเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าใกล้ๆกันค่ะ
ที่แท้ของดี
แถว
ของจริง
ที่อยู่ริมถนนแล้วก็เลยปากซอยทองหล่อมานิดเดียวก็จะมีร้านขายของที่ปาถะหรือว่าร้านโชห่วยชื่อร้านช่วยร่มหมู ที่เราเคยเดินผ่านร้านกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแซวก็เคยอุดหนุนเป็นลูกค้าซื้อของใช้บ้างแต่ก็ไม่บ่อยนะแล้วก็วันนี้ขณะที่เรากำลังยืนรอก๋วยเตี๋ยวอยู่นั้น
ไปแล้วบอก มันเป็นอะไรอ่ะ
ก็พลันเหลือบไปเห็นเหตุการณ์นี้อย่างไม่คาดคิดมาก่อน แรกเริ่มก็คือเห็นชายคนหนึ่งยืนโบกแท็กซี่อยู่ริมถนน
เอ้าบอก เจ้ากุ้ง
พอ
ฮะ
เจ้ากุ้ง
แท็กซี่จอดได้แป๊บเดียวก็ขับออกไป
กระเดื่องดิน
กระเดื่องดินนะดิ
มีอยู่หลายคันเลยทีเดียว นาทีนั้นก็แอบนึกในใจนะคะบอกว่า
นอนหลับไปเฉยๆ
ทำไมนะคะผู้โดยสารนะช่วงเวลาแบบนี้
หมดอายุหมดอายุ
ใช้บริการแท็กซี่มากเท่าไหร่นะไม่น่าเลือกที่จะผู้โดยสารก็เลยนั่งที่แท็กซี่ใจก็คือไปเพ่งโทษแท็กซี่เลยนะคะ
นึกว่าไว้ออกหน้าปาก
เราตั้งใจจะเดินไปช่วย
เอ้ากระเดื่องดินนึกไม่ออกอ่ะได้เปล่า
เผื่อจะช่วยเรียกรถให้